สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตรครับ วันนี้ก็เป็น part ที่ 7 นะครับ ที่ผมกำลังจะทำคลิปคือข้าวกอละกิโลด้วยแปลงนาสาธิตเนื้อที่ครึ่งงานนะครับ วันนี้ก็จะมาพาทุกท่านมาดูการเจริญเติบโตของแปลงนาสาธิตอายุ 2 เดือน 25 วันนะครับ เพราะปลูกมาได้ระยะนี้แล้วก็เห็นต้นข้าวมีความสูงขึ้นประมาณเท่าอกบ้าง แล้วก็มีสูงท่วมหัวบ้างก็มีบางช่วงนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าผมจะ ซึ่งข้าวบางช่วงก็เท่าอกเรานะครับ ซึ่งการปลูกข้าวของผมก็จะใช้การหยอดเมล็ดนะครับ 5 เมล็ดต่อ 1 หลุมนะครับ ระยะห่างก็คือ 45 คูณ 45 เซนนะครับ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู สั่งมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ พันธุ์นี้ก็จะพาทุกท่านไปดูกันว่าบางช่วงมันสูงขนาดไหน แล้วก็ 1 กอจะได้กี่ต้นนะครับในช่วงนี้ จะมีบางช่วงนะครับที่สูงมิดสูงจนมองไม่เห็นหัวผมเลยนะครับ เพราะว่าผมสูงอยู่ 157 เซนนะครับ คนข้าวก็อาจจะสูงถึง 160 เซนกว่าๆก็มีนะครับ ซึ่งบางช่วงก็จะไม่เห็นเลยนะครับ เราจะเห็นบางช่วงของข้าวนะครับ มันช่วงกลางๆเนี่ยมิดหัวเลยครับ 160 เซนน่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็ลำกอลำต้นก็แข็งแรงพอสมควรเลยครับ มันก็คงจะไม่ล้มง่าย เมื่อโดนลมแรงๆ แต่ว่าช่วงกลางๆเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าใบข้าวที่มันแตกออกมาเยอะๆเนี่ย มันโดนน้ำตอนเช้าๆนะมันจะล้มมันจะหักล้มลงครับแต่ไม่หักหรอกครับ แต่ว่ามันเอ็น ก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอาเกี่ยวนะครับ มาเกี่ยวใบออกนิดหนึ่งเพื่อให้มันได้รับแสงลงพื้นให้ทั่วถึงนะครับ แล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปชมลำต้นนะครับลำต้นที่ระยะห่าง ว่าแสงมันลงถึงไหมแล้วก็1กอเนี่ยมันได้กี่ลำกี่ต้นนะครับ1กอ5เมล็ดเนี่ยจะได้กี่ต้น อันนี้ก็จะไม่เห็นช่วงของช่องว่างสำหรับร่องที่ผมหยอดนะครับ ข้าวก็จะเห็นว่าแสงมันได้ลงถึงพื้นอยู่นะครับ บางช่วงนะครับ บางแถวก็จะสูงพอควรเลยนะครับ แต่ผมได้ปล่อยปลานะครับ มีปลานิลปลาตะเพียน ปลาหมอเทศนะครับ ผมปล่อยลงไปในนาข้าวเนี่ย และน้ำมันก็อยู่เพียงประมาณ น่าจะประมาณ 25 เซนหรือ 30 เซนนี่แหละครับ น้ำที่ผมปล่อยลงไป แล้วก็ช่องว่างบางช่อง ของข้าวนะครับ ก็ยังมีแสง ลงพื้นเพื่อให้มันฆ่าเชื้อฆ่าอะไรได้นะครับ และลำกอก็ยังไม่เติบโตเต็มที่เพราะข้าวมันแค่2 เดือน 2 เดือน 25 วันนะครับ ก็ยังมีช่องว่าง แล้วใบข้าวที่มันหล่นลงไป หักลงไปก็จะเป็นปุ๋ยให้ปลาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ มันจะงามเป็นผิดปกติตรงนี้ มันจะลุ่มๆหน่อยตรงนี้ แล้วก็มีแกลบ ที่ผมทำไว้ชุด ก่อนที่จะลงนานะครับ ผมเอาแกลบมาลงเยอะ ตรงโซนนี้ มันก็งามครับงามงามเพราะแกลบขี้หมูเรานะครับ เราจะเห็นท่านผู้ชมจะเห็นว่า กอข้าวของผมเนี่ย มันก็สวยนะฮะ มันเริ่มจะ ถ้าอีกเดือนหน้าเดือนหนึ่งน่าจะตั้งท้องพอตั้งท้องเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเอา ขี้ไก่ลงนะครับปุ๋ยขี้ไก่ลง เพื่อให้ขี้ไก่มันบำรุงลำต้น แล้วก็ บำรุงเมล็ดข้าวที่ว่ามันจะ เป็นเมล็ดต่อไปนะครับ ให้มันสวย เพราะว่าโปรตีนโพแทสเซียมเนี่ยข้าวจะต้องการช่วงประมาณเดือนที่3นะครับ ก็สิ้นเดือนนี้ก็คงจะใส่ได้แล้วแหละ ตรงนี้ก็ นา ใบข้าวที่มันงามเกินนะครับ มันงามแล้วมันก็จะ มันเห็นโค้งลงใช่ไหมครับ มันโค้งลงตรงเนี้ยมัน แต่ถามว่าจะล้มไหมมันก็ไม่ล้มเพราะว่าต้นลำข้าวผมมันกอใหญ่ มันกอใหญ่แล้วมันก็ค้ำกันอยู่ มันมีพื้นที่แล้วมันก็รากมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ มันคงจะไม่ล้ม แต่ว่ามันจะ ไปบังแสงกัน บังแสงกัน บังแสงแล้วก็ไม่ให้ข้าวมันปรุงแสงตอนเช้าๆนะครับ ก็จะตัดออกหน่อยนึง ตัดออก เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปนับกอกันใน สักพักนะครับ นี่ก็จะเห็น ก็ยังมีแถวให้เห็นนะฮะแถว ข้าว ก็ยังมีแถวอยู่ ระยะห่างก็45 เซนก็ค่อนข้างที่จะ ใบข้าวปกมิดเลยนะครับปกมิดกันเลย ไม่มีพื้นที่เหลือให้หญ้าขึ้นเพราะว่าเราก็ถอนเรื่อย ตอนนี้ก็ไม่มีหญ้าแล้วแหละครับ มันข้าวงามขนาดนี้หญ้าก็คงแบบ หงำไปแล้ว นี่แหละครับทำนากอละกิโลนะครับ แล้วก็ระยะห่าง 45 เซนข้าวไม่จำเป็นจะต้อง หว่านที ให้เปลืองเมล็ดพันธุ์ข้าวครับ เราก็ต้องทำแค่ ประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้เยอะครับเพราะผมทำแค่นี้ ใช้ข้าวแค่ครึ่งกิโลนะครับ สำหรับครึ่งงานนะครับ ครับนี่นะครับก็ คิดว่ากอนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วสำหรับ5ต้นนะครับ แล้วก็จะเอาคร่าวๆนะครับมันก็ไม่ได้ทุกต้น ทุกลำต้นก็คงจะไม่ได้แบบเหมือนกันอย่างนี้หมดมันจะมีบางต้นเยอะกว่าหรือน้อยกว่าก็ไม่รู้นะครับก็จะ นับดูคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า <coughs> 5เมล็ดเนี่ยมัน ได้กี่ลำต้นนะครับประมาณนี้นะ5เมล็ดได้กี่ลำต้น ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอยู่ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราจะนับนะครับ ปกรณ์นี้มันมีกี่ลำต้นผมใช้5เมล็ดนะครับ กอนี้ใช้5เมล็ด ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ทำนา5เมล็ด จะขึ้นได้กี่ลำต้นนะครับ จะนับให้เพื่อนได้เห็นนะครับ อันนี้หญ้ามันเกี่ยวถอนออก นับกันสดๆเลยครับวัดนับกันแบบไม่ต้องว่ามันปิดมาบังอะไรกันนะ ได้ก็คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ กอนี้นะครับ102ต้นนะครับ5เมล็ดนะครับตอนนี้ ซึ่งจะอยู่ข้างๆพอดี ก็จะไม่ได้เข้าข้างในนะครับเพราะว่าข้างในมันก็อาจจะมองไม่เห็นกล้องนะครับมัน มืดๆแล้วก็มันก็ถี่มากมันใบมันคลุมกล้องมองไม่เห็น อันนี้102ต้นนะครับเนี่ยกอเนี่ย ก็อาจจะมีบางกออาจจะ101ถัวเฉลี่ยคร่าวๆนะครับบางกอก็จะอาจจะ60 70ก็ไม่รู้นะครับแต่เรารอดูว่ามันสัก3เดือนเต็มขึ้นเดือนที่4นี่มันจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าข้าวมันก็ มีงามบ้างไม่งามบ้างนะครับบางกออาจจะเต็มไม่เต็มบางกอซ่อมก็อาจจะ ไม่สมบูรณ์ นี่เห็นหนอนนะ หนอนตัวนี้ลงมาก็ให้ปลานะครับปลาจะกิน ทีหนึ่ง เพราะว่าปล่อยปลาข้างล่างแล้ว นี่ครับ102ต้นนะครับ กอนี้ขนาดนี้เราก็กะประเมินด้วยสายตาได้แล้วคราวนี้เราเห็นว่ากอนี้มัน102ต้น ประมาณได้ พอพวกนี้ก็จะประมาณ40-50ต้นอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องไปดู ข้อสอบจะ ผลข้อสอบจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยจะอยู่ที่ช่วง ออกรวงนะครับ ดูเวลาออกรวงของมันนะมันจะได้ขนาดไหน มันจะได้กอละกิโลตามที่ผมคาดการณ์และเดาไว้ไหมครับว่า อยากได้กอละกิโลข้าวเปลือกนะครับ จะเอาข้าวเปลือกกอละกิโลให้ได้ แล้วก็จะเอามาชั่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันทำได้จริงไหม แล้วก็ไอ้ถัวเฉลี่ยแต่ละกอนะครับ แต่ละกอ คือถ้านับสัก ถ้าทำสัก10กอเนี่ยก็จะเห็นถัวเฉลี่ยแล้วว่ามันกอไหนได้ไม่ได้ก็ถัวเฉลี่ยได้เลยว่า10ต้น10กอเนี่ยมันได้ตกกอละกิโลกอละกี่กิโลแล้วมาหารถัวเฉลี่ยกัน ก็คลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ ก็ผ่านไปครับสำหรับคลิป ก็ผ่านไปครับการนับของผมก็คือได้นับ1กอที่ว่ามันจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ ตอนนี้ก็ได้ที่102กอนะครับ102ลำต้นนะครับ1กอเท่ากับ102แล้วนะครับ มันก็ พอใจไหมก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ว่า ก็ต้องรอลุ้นอีกครับมันยังไม่ถึงอายุ4เดือนนะครับเพราะข้าวมันได้แค่2เดือน2เดือน25วันนะครับ2เดือน25วัน วันนี้วันที่25กรกฎาคมนะครับ เดือน7นะครับ25กรกฎาคมเดือน7ปลูกตั้งแต่วันที่30เมษาก็ตีไปวัน หนึ่งวันเดือนพฤษภาไปเลยครับถึงพฤษภาไปเลย ก็ตีไปเพราะเริ่มหยอดยังไม่เสร็จดีก็หยอดใช้เวลาหยอดอยู่ประมาณ2วันครับเพราะว่า เราไม่ได้ว่าง ก็ค่อยหยอดไปเรื่อย ตอนนี้ก็ ผ่านมาแล้ว2เดือน25วัน ก็จะเข้า3เดือนแล้วครับ สิ้นเดือนนี้ก็คิดว่าจะใส่ขี้ไก่ ให้ข้าวได้บำรุงลำต้นนะครับเพราะว่าข้าวมันเหมือนจะ ออกตั้งท้องแล้ว ลำมันเริ่มได้ที่แล้ว ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ